สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ ที่นี่สถานีรถไฟบันไดม้านะครับผม อยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ก็ถ่ายจากขบวนรถเร็วที่ 136 อุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ สถานีบันไดม้านะ ก็ฟังชื่อดูเนี่ยอาจจะดูแปลกๆหน่อยแต่สำหรับชื่อนี้เนี่ยก็มีที่มานะครับผม บริเวณสถานีแห่งนี้เมื่อก่อนเนี่ยเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จมาประทับทรงม้านะเพื่อตรวจเยี่ยม การสร้างทางรถไฟกรุงเทพนครราชสีมา ก็จึงได้ชื่อว่าสถานีบันไดม้า สำหรับสถานีปัจจุบันเนี่ยมีการ ยกสูงขึ้นนะพร้อมกับชานชาลาสูง เป็นอาคารสถานีใหม่แต่ว่าสร้างในสไตล์เดิม เดี๋ยวมาชมกันนะครับ นี่นะอาคารสถานีก็ยังคงความคลาสสิก แต่เป็นอาคารใหม่นะ นี่นะครับชานชาลาเนี่ยก็เป็นชานชาลาสูง เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะสถานีบันไดม้า อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ